สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันศุกร์ครับเที่ยงคืนตรงแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอันดับ 19 ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พบ 24 ลูตันทาวน์นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะ1เสมอ2แพ้2จาก5เกมหลังสุดครับส่วนลูตันชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับ Head to Head การเจอกันโดยตรงคู่นี้5นัดล่าสุดครับลูตันชนะเกมเดียวนะเสมอไป1แล้วก็แพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์ถึง3นัดเลยนะครับตัวผู้เล่นครับฮัดเดอร์สฟิลด์วันนี้ใช้คริสโตเฟอร์ชิลเลอร์ครับตรงกลางเป็นคริสวิลล็อกและศูนย์หน้าสตีฟมูเน่นะครับส่วนลูตันครับมีซอนนี่แบรดลีย์เปเล่รัดดอกและเจมี่คาร์ลินส์นะครับคู่นี้ ฮัดเดอร์ฟิลด์เล่นในบ้านบังคับชนะแฟนๆถึงจะเฮได้นะครับถ้าเสมอนี่พังทั้งแถบซึ่งดูแล้วหนีตายด้วยกันทั้งสองฝั่งแบบนี้ลูตันทาวน์ช่วงหลังมันฮึดแหมหมูไม่กลัวน้ำร้อนจริงๆนะฮึดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ดูฟอร์มเนี่ยจะสูสีฮัดเดอร์ฟิลด์ตอนนี้ด้วยต่างฝ่ายต่างหนีตายคู่นี้โอกาสเสมอมีสูงเพราะฉะนั้นเจ๊ดำมองไปที่ทีมเยือนครับลูตันทาวน์ครับเที่ยงคืนครึ่งครับลาลิกาสเปนอันดับ7เรอัลโซเซดาดครับเล่นที่อาโนเอตาพบอันดับ10อย่างกรานาดานะครับโซเซดาดเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3จากการรีสตาร์ท5นัดล่าสุดนะครับกรานาดาชนะ1เสมอ2แพ้2แต่ว่าการเจอกันโดยตรงของคู่นี้5นัดหลังสุดกรานาดาแพ้โซเซดาดทั้ง5เกมเลยแถมนัดแรกที่พบกันเนี่ยก็แพ้คาบ้าน1-2ด้วยนะเป็นรองชัดเจนนะครับกรานาดาทีมเยือนวันนี้ดูเจ้าถิ่นครับโซเซดาดใช้ดิโกโยเรนเต้ครับมิเกลโอยาซาบาลและวิลเลียนโชเซ่โดยมีอเล็กซานเดอร์อิซักเป็นตัวสอดแทรกส่วนกรานาดาครับมีโดมิงกอสดูอาเต้ครับคาร์ลอสเฟร์นันเดสและศูนย์หน้าตัวเก่าโรเบโตโซดาโด คู่นี้โซเซดาดเล่นในบ้านบังคับชนะ1สกอร์แฟนๆเฮ 50% อยากเฮลั่นๆต้องชนะ2สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วสถิติหลังเอ่ยอะไรเอ่ยดูดีกว่ากรานาดาชัดเจนนะครับวันนี้1ประตูกับ3แต้มน่าจะเป็นเจ้าถิ่นทำได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดก็แล้วกันนะครับมองไปที่เรอัลโซเซดาดครับ ปิดท้ายตี 2:15 นาทีครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับอันดับ4ฟูลแลมพบอันดับ6คาร์ดิฟซิตี้นี่แย่งพื้นที่เพลย์ออฟกันโดยตรงเลยนะครับต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มมากๆนะฟูลแลม5นัดล่าสุดชนะ3แพ้2นะครับส่วนคาร์ดิฟชนะ3เสมอ1แพ้1นัดแรกที่พบกันในซีซั่นนี้ครับคาร์ดิฟเสมอกับฟูลแลมมา1-1ในบ้านตัวเองนะวันนี้ต้องมาเยือนนะครับดูฟูลแลมครับใช้ทิมรีมครับแฮร์รี่อาร์เตอร์และบ๊อบบี้รีดนะครับส่วนคาร์ดิฟซิตี้มีชอนมอริสันโจรอลส์และโรเบิร์ตกลัสเซลนะครับคู่นี้ฟูลแลมบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮทันทีแต่ถ้าเสมอนี่ตัวใครตัวมันเลยนะซึ่งดูแล้วคู่นี้สูสีมากครับอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟด้วยกันทั้งคู่คาร์ดิฟเองต้องการทุกแต้มเพื่อยังคงสถานะอันดับที่3ถึงอันดับที่6ลุ้นเลื่อนชั้นด้วยการเพลย์ออฟเพราะนั้นดูแล้วโอกาสเสมอวันนี้มีสูงเลยครับมองทีมเยือนครับคาร์ดิฟซิตี้ครับสรุป3ทีมเจ๊ดำคลำเป้าค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับลูตันทาวน์เรอัลโซเซดาดและคาร์ดิฟซิตี้นะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ